สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์น้องส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะส้มมีรถใหม่เข้ามาด้วย ตัวเนี้ยจะบอกว่าเป็นลูกค้าหลายๆคนเลยที่แบบว่ากำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ตัวเนี้ยเป็นรุ่นที่แบบว่าฮิตตลอดกาลเลยนะคะสำหรับ HONDA JAZZ สำหรับคันนี้นะ ปี สองพันสิบแปด กันเลยทีเดียว ตัวเนี้ยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว V Plus เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะว่าตัวเนี้ยเขามีฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วก็ให้ความสะดวกสบาย แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยข้างในค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวรถของ HONDA JAZZ ปี สองพันสิบแปด คันนี้แล้วนะ ตัวนี้ค่ะจะบอกเลยว่าสัมผัสแรกที่เข้ามากลิ่นรถนี่คือแบบใหม่มากนะคะ ยังใหม่เลยคือเทียบเท่ากับมือหนึ่งเลยนะคะสำหรับสภาพรถคันนี้สภาพนางฟ้าสุดๆเลย แล้วก็ในส่วนของตัวแรกที่เราจะสังเกตเห็นเลยนะคะ ตัวนี้นะเป็นภายในสีดำสีดำหมดเลย เบาะนี่ก็คือหุ้มหนังเลย เหมาะกับบรรยากาศตอนนี้มากนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่แบบว่าอาจจะมีเด็กเล็กหรือว่าไปเอ่อข้างนอกตากฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบาะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของตอบโจทย์นะคะ ไม่มีกลิ่นอับชื้นเนาะ สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ อ่ะ ถัด ถัดมาตัวแรกเริ่มเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้านะ แล้วก็กระจกมองข้างไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ สามารถปรับพับ กดออกปรับได้เลยนะคะ ตรงนี้จะมีปุ่ม control อยู่ทางขวานะคะ สามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการสะดวกสบายแน่นอนสำหรับคันนี้นะ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะมีในส่วนของเป็นปุ่ม Eco Car เป็นปุ่ม Econ นะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดพลังงานนะ ตัวนี้ถัดมานะคะ ก็เป็นในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยตัวนี้นะคะ ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ หรือว่า กดรับสายวางสายได้เลยนะคะ อยู่แบบในพวงมาลัย เวลาเราแบบว่าสัญจรไปไหนมาไหนอย่างนี้เนาะ ก็จะแบบว่าขับรถอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่สะดวกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมารับสายตัวนี้นะคะ สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ตอบโจทย์มากๆ แล้วอยากจะเคลมเลยคันนี้นะ ไมล์เขาน้อยมาก สำหรับคันนี้ไมล์หลักพันเอง เออ รถคันนี้นี่คือแบบว่า เทียบเท่ามือหนึ่งจริงๆ คุ้มค่ามากสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ได้คันนี้ไปนะคะ อ่ะ ถัดมาดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะ ก็จะเป็นในส่วนของ Airbag มีทั้งคู่หน้านะคะ มาพร้อมกับเบรก เอ บี เอส เลยเนาะ ตัวถัดมาของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม ตัวนี้เป็นปุ่ม Push Start แล้วนะคะ ไม่ใช่ระบบแบบกุญแจขันแล้วเนาะ อ่ะ ถัดมาอีก ตัวนี้เป็น Air Auto นะคะ สามารถปรับเพิ่มได้เลยในจอตรงนี้นะ โอเคค่ะ แล้วก็ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้ก็เป็นจอทัชสกรีนแล้วนะ สำหรับตัวนี้นะ ก็ในช่วยในเรื่องของความสะดวกสบาย มีกล้อง ด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังได้เลยนะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบ ซี วี ที เนาะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้รถ ออกจะแบบว่าแนวกว้างๆ ออกแนวครอบครัวหน่อยเนาะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้สามารถขับได้ง่าย เดินทางสะดวกนะคะ แนะนำเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะ อ่ะ แล้วก็อันนี้อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะ ตัวเนี้ยเขาช่วยในเรื่องของแบบว่า สะดวกสบายแล้วมันคือแบบมันกว้างมาก สัมผัสแรกที่เราเข้ามาคือมันกว้างมากสำหรับรถคันนี้นะ แล้วก็ใหม่มากจริงๆเลยนะคะ ตอบอ่าเดี๋ยวเราอ่ะออกไปดูด้านนอกกันดีกว่า ในส่วนของห้องเครื่องนะว่ามันยังใหม่จริงๆหรือเปล่า แล้วก็ดูรอบตัวรถด้านหลังรถว่ามันกว้างขนาดไหนค่ะ ไปกันเลยเนาะ ค่ะออกมาด้านนอกแล้วนะคะสำหรับตัว HONDA Jazz คันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะว่าตัวนี้ห้องเครื่องเขายังสภาพเดิมไหมใหม่ไหมอย่างที่เราเคลมไว้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลย สำหรับตัวนี้นะคะก็ HONDA Jazz ปี สองพันสิบแปด สีขาวเลยตัวนี้นะคะก็ในเรื่องของความใหม่อันนี้เราต้องบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากใหม่มากจริงๆนะคะไม่หลักพันเท่านั้นเองนะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ตัวนี้ค่ะเขามาพร้อมกับ เบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้ารถนะคะเดี๋ยวเราพาดูว่าไฟของเขาเนี่ย ปรับ แบบรูปโฉมมายังไงเนาะแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่านะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นระบบของไฟตัดหมอก ใหม่มากสำหรับตัวนี้นะน็อตอยู่ครบทุกตัวยางอยู่ครบทุกตัวนะคะสัมผัสแรกเลยคือแบบว่าตัวนี้เครื่องเขาเงียบมากเงียบมากจริงๆนะคะอยากให้ลูกค้านะคะเข้ามาสัมผัสตัวรถ ของเราที่เต็นท์เราได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็มาจุดที่สามของตัวรถคันนี้นะคะที่ส้มพามาดูแล้วเนาะตัวนี้เป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าประตูที่ห้าละกันอ่ะอย่างนี้เนาะเปิดท้ายมาจะดูเลยสัมผัสแรกที่เราเห็นนะคะคือข้างในนี่คือกว้างมาก ปูนอนได้เลย อ่าเราชมก่อนนะคะสำหรับคันนี้เนาะก็กว้างบรรจุของนี่คือได้เยอะมากนะคะเหมาะเหมาะเลยเหมาะสำหรับการแบบว่าขนของหรือว่า มันไม่ใช่แค่แบบว่าเรานั่งภายในครอบครัวนะที่มันกว้างนั่งสบายสำหรับถ้าเราแบบว่าอยากได้รถคันนี้ไปขนของหรือว่าไปแบบว่า อยากจะซื้อของชิ้นใหญ่ๆเนาะตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะก็สามารถขนของได้เยอะจุของได้เยอะเช่นกันอ่ะถัดมาเดี๋ยวเรามาดูตรงในส่วนของสปอยเลอร์หลังกันดีกว่า อ่ะสำหรับสปอยเลอร์หลังนะคะตรงนี้นะก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เช่นเคยนะคะ ตัวนี้นะ HONDA Jazz ปี สองพันสิบแปด ตัว V Plus เลย สีขาวสวยมากคันนี้ไมล์น้อยมากเสียงเครื่องเงียบมากนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่สนใจอยากจะ walk in เข้ามาดูรถคันนี้เข้ามาได้เลยเนาะค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับ HONDA Jazz ปี สองพันสิบแปด สีขาวคันนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาดูรถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะเต็นท์รถของเราตั้งอยู่ระหว่างซอยอ่อนนุชสามสิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบเก้า ติดริมถนนเลยไม่ได้เข้าซอยนะคะหรือว่าอยากจะติดต่อกับเซลล์น้องส้มโดยตรงนะคะทิ้ง ตามคอนเทนต์นี้ได้เลยนะคะ สามารถเลือกเข้ามาได้เลย หรือว่าเป็นเบอร์โทรอ่าเบอร์โทรก็ได้ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะเข้ามาดูในเพจ Facebook ของเรานะคะ เพจ Facebook ของเราก็มีเช่นกันค่ะ เข้ามาดูได้เลยอยู่ด้านบนนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะมาออกรถนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้เลือกหลากหลายโปรโมชั่นเลย ตอนนี้โปรโมชั่นเรามีอยู่ สี่ อย่างด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เราแถมให้เลยนะสำหรับตัวเนี้ยขอบ สิบห้า ลูกค้าอยากได้เท่าไหร่ คุยกันได้เลยนะคะ ตัวนี้เรามีแม็กให้เลือกมากกว่า สามถึงสี่ ลายเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนถัดมาค่ะ โปรโมชั่นที่สองของเรานะคะ แถมสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Defi เราก็แถมให้ลูกค้าด้วยอ่ะยังไม่พอนะคะ ในส่วนของตัวที่สามของเรานะคะ จะเป็นในส่วนของช่วยผ่อนงวดรถนะคะ หก เดือนแรก สามพัน บาทกันเลย เออ ได้เยอะมากจริงๆ เท่ากับว่าคันนี้ก็จะผ่อนถูกลงไปอีก เกินครึ่งกันเลยทีเดียวนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าเอ้ยมีแค่นี้เหรอ ไม่พอ เรามีอย่างที่สี่ให้สำหรับลูกค้านะคะที่อยากทราบว่าอย่างที่สี่ช่วยในเรื่องของรับส่วนลด หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือว่าลูกค้าจะรับเป็นเงินสดกลับบ้านก็ได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันนะคะ โอ้โห โปรเยอะขนาดนี้ต้องรีบเข้ามาแล้วสำหรับคันนี้นะ จะบอกว่าตอบโจทย์หลายๆคนมากเลยอ่ะจบกันไปแล้วนะคะกับ HONDA Jazz คันนี้เนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเข้ามาได้เลยติดต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ส้มต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปใหม่นะคะ เดี๋ยวมาติดตามดูว่าจะเป็นรถรุ่นไหนแบบไหนเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ